ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Money Channel กันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะเขาจะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีกันอีกแล้วนะคะ ก็คือแอปตัวนี้เลย เป็นแอปเล่นเกมเนาะ วันนี้จะมาสอนสมัครนะคะ แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆภายในตัวแอปกันเนาะ ไปดูกันเลย พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราล็อกอินด้วย Google หรือ Facebook ก็ได้นะคะ พอเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยก็ จะเข้ามาในหน้าตาตัวเกมเลยเนาะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดตรงนี้เลย ปุ่มเมนูเนาะ ให้เรามากดตรง Invite Friend นะคะ เราก็จะเห็นโค้ดเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโค้ดของเราเนาะ เราสามารถ Copy นะคะ ไปให้เพื่อนๆได้เนาะ หรือว่ากดตรงนี้ เป็นการแนะนำเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็นลิงก์เนาะ โอเคนะคะ ในส่วนของการรับเหรียญก็จะได้ประมาณนี้เลย ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโค้ด ที่เรากดลิงก์จากเพื่อนๆเนาะ สามารถกด Submit ได้เลยนะคะ ก่อนกดเนาะ เราก็ใส่โค้ดของเพื่อนๆไปเลยนะคะ โค้ดตรงนี้เลย นำมาใส่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยกดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเขาจะใส่เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ สักครู่เนาะ พอใส่แล้วนะคะ กดตรงนี้เลย ปุ่มตรงนี้ก็จะหายไปเห็นไหมคะ แล้วกดออกมาดู เราก็จะได้เหรียญตามนี้เลย 300 เหรียญนะคะ โอเคเนาะ แล้วปุ่มตรงนี้ก็จะขึ้นมานะคะ จากที่ไม่มีเลยเนาะ โอเคนะคะ สามารถกดดูได้เลย เป็นการถอนเงินเนาะ เหรียญกี่เหรียญสามารถแลกได้ตามนี้เลย ขั้นต่ำแลกได้ 3 ดอลสูงสุดได้ 200 ดอลเลยนะคะ โอเคเนาะ ในส่วนของการเล่นเกมของแอปตัวนี้คือ กดที่ตัวการ์ตูนได้เลยนะคะ กดจิ้มไปเลย สามารถดูวิดีโอเพื่อได้รับเหรียญเพิ่มนะคะ ตามจำนวนเลยเนาะ ใครไม่ดูก็กดตรงนี้ได้เลย โอเคนะคะ ในส่วนของการเล่นเนาะจะประมาณนี้เลย ในส่วนของแอปตัวนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเขานะคะจะแปะโค้ดกับลิงก์โหลดไว้ด้านล่างคลิปให้เนาะสำหรับคนที่อยากลองเล่นเนาะ ก่อนลากันไปนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเขาด้วยเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ